สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็จะมารีวิวอุปกรณ์ทำเล็บเจลของฟิล์มทั้งหมดที่ฟิล์มมีเลยนะคะว่ามีแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยนะคะแล้วก็จะมาบอกในส่วนของพิกัดด้วยนะคะว่าพวกอุปกรณ์ทำเล็บเจลเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฟิล์มเปิดร้านขายเล็บเจลปลอมเรียบร้อยแล้วนะคะอุดหนุนกันได้นะคะชื่อ IG ตามนี้เลยแล้ววันนี้ก็คือทำเสร็จไปหลายชุดมากนะคะเราก็จะมาแพ็คใส่ซองแล้วก็ส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะก็รอดูท้ายคลิปนะคะตอนแพ็คของแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเป็นพวกอุปกรณ์ก่อนละกันเพราะว่ากว่าที่เราจะทำเล็บเจลได้แต่ละครั้งนะคะอุปกรณ์คือเยอะมากอย่างแรกก็คือขอแบบว่าบอกเป็นสีก่อนละกันอันนี้จะเป็นชาร์จสีเจลนะคะนี่แต่ว่าก่อนที่ฟิล์มเนี่ยจะซื้อเป็นชาร์จหรือว่าเป็นสีเยอะๆแบบนี้นะคะเมื่อก่อนก็คือแบบว่าเอามาทาเล่นๆนะคะเพราะว่าทำเองเป็นไงก็แบบทาเล่นๆก็ซื้อทีละขวด2ขวดนะคะเป็นขวดเล็กๆแบบนี้อันนี้ฟิล์มใช้เป็นของแคนนี่นะคะ 7.3 ml ซื้อไปซื้อมาก็แบบเริ่มมีชาร์จอันเล็กๆแบบนี้แล้วก็เริ่มเอามาทาดูว่าเราอ่ะมีสีอะไรบ้างก็แบบก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนแต่ก็10กว่าสีอะซื้อไปซื้อมาก็แบบก็เริ่มเยอะแต่ว่าสีมันก็ไม่ได้หลากหลายไงสีมันก็จะเป็นโทนเข้มๆนะคะฟิล์มก็แบบกัดฟันแล้วก็เก็บตังค์อีกนิดนึงนะคะแล้วก็ซื้อเป็นชาร์จแบบว่าอันใหญ่ๆสีเยอะๆแบบนี้มาเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือมีทั้งโทนเข้มโทนพาสเทลอะไรอย่างนี้เลยนะคะแล้วเป็นแบบว่าสีสไตล์มินิมอลแล้วก็ออกเกาหลีด้วยนะคะฟิล์มก็เลยโอเคทีเดียวตุ้มเดียว60สีแบบนี้ไปเลยนะคะนี่ก็ได้มา60สีแบบนี้แล้วก็ในส่วนของขวดเขาก็จะเป็นขวดไซส์ประมาณนี้ทุกคน15 ml นะคะอันนี้จะเป็นถาดแรกนะ30สีอีกถาดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้อีก30สีเหมือนกันนี่นะคะแล้วพอฟิล์มซื้อตุ้มเดียวอะราคามันก็แบบประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะทุกคนก็จะถูกกว่าเราซื้อขวดเล็กๆแบบเนี้ยแล้วขวดเล็กๆแบบเนี้ย40ขวดมันก็ 4,000 ใช่ป่ะแต่เนี้ย60สีอะ 4,000 นิดๆคือมันก็จะถูกลงนะคะเพราะว่ามันมีหลายสีไงตกขวดนึงไม่ถึง100อะไรเงี้ยฟิล์มก็อย่างนี้มันคุ้มกว่าหรือเปล่าฟิล์มก็เลยจัดมาเลยนะคะแล้วอีกอย่างก็คือฟิล์มเนี่ยก็หาซื้อได้แบบว่าตามแอปส้มหรือไม่ก็ทาง IG นะคะแต่หลักๆฟิล์มก็จะซื้อแบบว่าแอปส้มมากกว่าเพราะว่ามันกดสั่งง่ายนะคะกว่าจะรอแม่ค้าตอบทาง IG ก็แอบนานนิดนึงฟิล์มก็กดสั่งทาง Shopee นะคะก็พิมพ์เลยว่าสีเจลอุปกรณ์ทำเล็บอะไรเงี้ยมันจะขึ้นมาหลายร้านมากนะคะอุปกรณ์ก็จะครบเลยในร้านก็ลองไปกดสั่งกันได้นะคะหลักๆก็จะเป็นใน Shopee นะที่ฟิล์มกดสั่งมากกว่าต่อไปหลังจากสีเจลแล้วก็จะมีเป็น base นะคะกับ top อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันเพราะว่า base เนี่ยอันนี้ก็คือจะลงก่อนที่เราจะลงสีนะก็คือลงพื้นหน้าเล็บก่อน1ครั้งแล้วก็เอาไปอบ1นาทีแล้วก็ค่อยต่อเป็นสีเจลนะคะอีก1ครั้งแล้วก็อบ1นาทีแต่ว่าถ้าอยากได้สีชัดๆเนี่ยก็ลงอีกรอบนะคะแล้วก็เอาเข้าอบอีก1นาทีแล้วพอทาเสร็จหรือว่า paint เสร็จเนี่ยก็ลงเป็นตัว top อันนี้นะคะก็จะเป็น top เคลือบเงานะก็คือเนี่ยให้มันแห้งแบบนี้ก็คือจะเป็น top เลยนะคะเพราะว่าถ้าเป็นสีเราไปอบเลยเนี่ยคือมันเหมือนจะแห้งก็จริงแต่มันก็ยังแบบว่าแตะไปแล้วยังเป็นรอยนิ้วมือเราอยู่นะเพราะว่าเราไม่ได้ลงเคลือบไงอันนี้ก็จะเป็นตัวเคลือบเงานะคะอันนี้คืออบเสร็จปุ๊บก็จะแห้งแล้วก็เงาแบบนี้เลยนี่นะคะกว่าจะทำได้ทุกคน3ขั้นตอนอันนี้คือยังไม่รวม paint นะถ้า paint ก็อบอีก1นาทีนะคะทุกคน ยิ่ง paint แบบว่าหลาย layer ก็อบแบบว่าทาหนึ่งครั้งก็ไปอบแล้วก็มา paint ต่อแล้วก็ไปอบอย่างนั้นเรื่อยๆนะคะมันก็จะนานตรงอบนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักๆนะต่อไปก็จะมีเป็นตะไบละกันนี่ตะไบจัดทรงหน้าเล็บนะคะไม่ว่าจะเป็นเล็บจริงหรือว่าเล็บปลอมแบบนี้นี่เลยนะคะฟิล์มมีตะไบหลายแบบอยู่นะนี่นะคะฟิล์มซื้อมาเป็นกล่องเลยก็จะมีตะไบหลายแบบนะคะความหนาอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆฟิล์มใช้เป็นอันนี้แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะคะอันนี้เหมือนจะเก็บรายละเอียดจากอันเมื่อกี้อีกทีนึงนะสำหรับฟิล์มเรียกไม่ถูกอะแต่ว่าฟิล์มจะใช้ตะไบทั้งหมด2แบบนะคะหลักๆอันเนี้ยตะไบแล้วแบบมันแบบไวดีทุกคนมันเก็บทรงแบบไวปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดส่วนอันนี้ก็คือเก็บพวกเศษรายละเอียดด้านข้างอีกทีหนึ่งนะคะนี่เลยแล้วก็จะมีเป็นน้ำยาอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าถอดเจลถอดกาวอะไรอย่างนี้นะคะมันมีหลายแบบแต่ว่าขวดเขาจะประมาณนี้แล้วก็มีพวกบำรุงหน้าเล็บนะคะหลังจากที่เราทำเล็บเสร็จนี่บำรุงอันเนี้ยใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะแต่ฟิล์มก็มีติดไว้เฉยๆเพื่อความสบายใจแล้วก็อันนี้กันเชื้อราสำหรับใครที่ต่อเล็บนะคะต่อเล็บ PVC แบบฟิล์มบ่อยๆก็คืออันเนี้ยลงอันแรกนะคะหลังจากที่เราตะไบให้เล็บเราขรุขระเสร็จใช่ปะเราก็ลงอันนี้ต่อแล้วก็ค่อยต่อเล็บนะคะอันนี้ก็คือเขาจะกันเชื้อราเพราะว่าบางทีอะเราต่อเล็บแล้วมีน้ำเข้าไปหน้าเล็บเวลาเราเอาออกอะเราเอาเล็บปลอมออกอะมันก็จะเป็นเขียวๆทุกคนไอ้เขียวๆนั้นคือเชื้อรานะคะฟิล์มเคยเป็นอยู่ตอนนั้นงงแต่พี่ที่ร้านที่ฟิล์มไปทำเขาบอกว่าอ๋อมันคือเชื้อราเพราะว่าพี่อ่ะเขาไม่ได้ทาแบบว่ากันเชื้อราให้นะคะมันก็อาจจะมีบ้างในบางครั้งแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ก็ใครที่ต่อเล็บก็นี่เลยกระปุกเล็บ PVC นะคะพร้อมกับกาวฟิล์มจะใช้เป็น 401 นะคะแบบนี้นี่เป็นกระปุกอันนี้ก็จะเป็นเบอร์นะคะฟิล์มหลักๆก็คือเป็นคนแบบว่าเล็บเล็กไงก็จะใช้เบอร์ 4 เบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 นะคะพวกไซส์เล็กๆอะไรเงี้ยนี่นะคะจะเป็นตัวเล็บนะอันนี้เป็น PVC แบบขุ่นมีหลายไซส์หลายขนาดมากฟิล์มก็ซื้อมาเก็บไว้นะคะเผื่อบางทีก็ลูกค้าอยากได้แบบสั้นแบบยาวก็แล้วแต่นะคะแล้วก็จะมีเป็นนี่ด้วยหยิบก่อนอุปกรณ์เราเยอะอันนี้ก็จะเป็นที่เช็ดนะคะพวกสีเจลหรือว่าคราบต่างๆเป็นเหมือนที่เช็ดแบบว่าไม่มีขนนะทุกคนเพราะว่าสีเจลอะเวลามันยังไม่แห้งอะแล้วแบบเรามือไปโดนหรือแบบเอาทิชชู่เช็ดก็คือจะเป็นขุยคู่ค่ะเลยนะอันนี้เขาจะช่วยได้เยอะเพราะว่ามันเช็ดแล้วมันไม่เป็นขุยอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่เอาไว้ใช้คู่นะคะมีหลายแบบแหละแต่ฟิล์มซื้อแบบอะไรเล็กๆมานี่นะคะ cleanser แล้วก็มีอุปกรณ์แบบว่าตกแต่งเล็บด้วยนี่ก็จะเป็นเจลปั้นนูนนะคะพอปั้นแล้วเขาก็จะแบบว่าเดี๋ยวโชว์ที่นิ้วตัวเองละกันเนี่ยปั้นแล้วมันก็จะนูนขึ้นนะคะเดี๋ยวฟิล์มหาภาพประกอบให้แล้วก็เนื้อเขาก็จะเป็นเจลขาวๆแบบนี้นะคะเอามาปั้นได้เลยนะหยิบมาปั้นแต่ว่าถ้าอยากให้เขาแห้งก็คือเอาไปอบเหมือนกันนะคะอีก1นาทีนี่อันนี้ฟิล์มก็สั่งเป็นสีแบบขาวๆขุ่นๆมานะคะเอามาทำแล้วก็จะมีแบบว่าที่แปะหน้าเล็บแบบนี้ด้วยเป็นไข่มุกนะคะเป็นแบบว่าสำเร็จรูปแบบเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหัวใจวงกลมหรือไม่ก็มีเป็นเหมือนแผ่นทองด้วยนะคะแต่ว่าแผ่นทองอ่ะเคยเห็นตอนเขาทำเสร็จแต่ว่ายังไม่เคยลองทำเองนะคะแล้วก็จะมีเป็นผีเสื้อด้วยอันนี้คือทำให้ลูกค้าเสร็จแล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวแบบว่าเอาของจริงให้ดูละกันวันนี้อาจจะแบบพูดรวนนิดนึงเพราะว่าเพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะคะมันแบบแอบบัดปากอีกแล้วแล้วก็จะมีอีกแบบนึงด้วยเป็น อ๋ออยู่นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีลูกแก้วนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยต้องใช้คู่กับแม่เหล็กนะคะ เพราะว่าถ้าอยากให้แบบว่าลายลูกแก้วสวยก็คือต้องดูดแม่เหล็ก มีแบบว่าความเล่นกับเงาอะไรเงี้ยให้แบบวิ่งวับวิ่งวับเดี๋ยวฟิล์มหารูปตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเพิ่งขายลูกค้าไปชุดหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนเนี่ยแหละเขาอยากได้เป็นสีลูกแก้วฟิล์มก็ทำเซตนั้นอะเป็นเซตแรกทุกคนไม่เคยลองทำนะคะ แต่ที่ได้ออกมาก็คือเพื่อนบอกว่าโอเค เพราะว่าเวลาเล่นกับแสงหรือว่าเล่นกับแฟลชอะไรเงี้ยคือดีมาก ฟิล์มเคยทำแบบว่าที่ร้านอยู่ครั้งหนึ่งเป็นสีแบบออกชมพูชมพูก็คือสวย แล้วก็มีอะไรอีกของตกแต่งละกันนี่ที่เป็นแบบสติกเกอร์นะคะอันนี้ก็คือเอามาแปะหน้าเล็บได้เลยนะคะ แล้วก็เอา top เคลือบแล้วก็แห้จบนะคะ สีสวยน่ารักด้วย มีหลายแบบนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นลายตารางหมากรุกนะคะ มีทั้งขาวดำแล้วก็จะเป็นดอกทิวลิปเหมือนจะมีลายน้องหมีด้วย นี่ลายน้องหมี มีหน้ายิ้มลายมินิมอลอีกนะคะ แต่ฟิล์มไม่รู้ว่าวางไว้ไหนหาไม่เจอแล้ว แล้วก็พอปั้นนูน อันนี้ก็คือเป็นอันที่ลองทำอันแรกนะคะ เป็นหน้าน้องหมี เอ้ยไม่ใช่ ที่ฟิล์มตั้งใจทำมันจะเป็นน้องหมา นี่นะ ก็ขอให้ทุกคนเห็นละกัน ประมาณนั้นสำหรับตัวแบบว่าที่เป็นปั้นนูนนะคะ ที่ฟิล์มลองทำอันแรก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ลูกค้าที่เพิ่งทำเสร็จนะคะ อันเนี้ยก็จะแบบว่าเป็นไข่มุกแปะตรงนิ้วโป้ง แล้วก็มี paint ต่างๆ มีนูนด้วย มีทุกอย่างในอันเดียวนะคะ ลูกค้าคนนี้คือสั่งกับฟิล์มไป4เซต วันนี้ก็เตรียมแพ็คส่งเหมือนกัน แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าจะทำขายก็คืออันเนี้ยฟิล์มก็จะมีเป็นฐานนะคะ เวลา paint หรือว่าหยิบจับอะไรเงี้ยมันถอดได้ด้วย มันก็คือจะง่ายนะคะ สมมติว่าถ้าเราจะ paint แค่อันเดียวแล้วก็เอาออกมาเงี้ย ก็เอามาถือจับอะไรง่ายดี แล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์ paint เหมือนกัน ก็จะมีเป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นแปรงพู่กันนะคะ ก็มีหลายหัว แต่ว่าใช้ไปใช้มาเหลืออันเดียวไม่รู้ว่าวางมั่วนะคะ แล้วก็หายไปเลย แต่อันนี้ก็คือใช้บ่อยเหมือนกันแบบว่าทำเป็นจุดลายดอกไม้ก็คือใช้ง่ายมาก เป็นหัวอย่างเงี้ยทุกคน หัวกลมๆ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าแพ็คขายก็คือจะเห็นได้ว่าฟิล์มก็จะให้เป็นตะไบจิ๋วไป แล้วก็จะมีเป็นกาวแบบนี้นะคะ กาวเป็นหลอดๆ แต่ว่าวิธีการใช้กาวนี้สำหรับฟิล์มก็คือเอาสติกเกอร์สีชมพูออกแล้วก็หมุนท้ายนะคะ มันจะใช้ง่ายกว่าแบบว่าเราตัดหัวด้านบน อันนี้ก็จะเป็น trick อย่างหนึ่งเวลาฟิล์มบอกลูกค้านะคะว่าไม่ต้องตัดหรอกเปิดท้ายเอานะคะ ง่ายกว่า โอเค ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ น่าจะหมดแล้ว นะเดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ฟิล์มนึกอะไรไม่ค่อยออกแล้ว เพราะว่าที่มองแบบว่าผ่านๆเซตทำเล็บก็คืออุปกรณ์หลักๆก็นั่นแหละ top base สีเจลนะคะ แค่นั้นก็ทำได้แล้วอ้อแล้วก็เครื่องอบด้วยทุกคน นี่เครื่องอบของฟิล์มใช้เป็นซันวันนะคะ เครื่องใหญ่แบบนี้ก็คือจะเป็นปุ่มแบบนี้เลยเปิดปิดมี 5 วิ 30 60 นะคะ กดปุ่มได้เลย พอแบบว่าครบ 60 มันก็จะดับไปเองนะคะ แค่นั้นแหละจบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คกัน วันนี้ก็มีหลายชุดมากๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลายผีเสื้อที่ฟิล์มบอกนะคะ อันนี้ลูกค้าบอกว่าขอไว้นิ้วนาง นี่ถ้าเป็นแบบว่าเล็บทรงยาวก็จะเป็นแบบนี้เขียว NCT มาก แล้วก็มีอีกหลายเซตเลยนะคะ บางอันฟิล์มก็ไว้ในกล่องแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวต้องแพ็คใหม่เพราะว่ากาวเพิ่งมาส่งนะคะ นี่ก็สั่งกาวมาเพิ่มอีก 50 หลอด จะมาดูกันซิว่าจะขายหมดไหมนะคะ 50 ชุด โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาแพ็คของกัน นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาแพ็คของกันคือเห็นไหมทุกคนหลายชุดมาก อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบยาว เห็นลายนี้หลายๆคนก็คือทักมาถามฟิล์มเยอะมากว่าทำได้ไหม อันนี้คือทำแล้ว1ชุด ก็จะมีแถมอันนี้ด้วย แผ่นเช็ดเป็นแอลกอฮอล์ แพ็คแบบนี้วนไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะฟิล์มก็ได้มารีวิวอุปกรณ์ทำเล็บเจลของฟิล์มทั้งหมดให้ดูแล้วนะคะ ส่วนพิกัดก็คือสามารถหาซื้อได้ตาม Shopee เลย แล้ววันนี้ก็ได้มาแพ็คของให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ ทุกลายในนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากอุดหนุนก็สามารถสั่งได้ตาม IG นี้เลยค่ะรอตอบอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของฟิล์มด้วยนะคะจะครบ1 ล้าน sub แล้วนะคะทุกคนงั้นสำหรับวันนี้นะคะฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันค่ะบ๊ายบาย